สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันก่อน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง fun volleyball กันนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรานะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็กำลังเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพกันอยู่ครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเหล่านี้เนี่ยจะกลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณเมษาพฤษภาปีนี้ครับ ล่าสุดนะครับโค้ชอ๊อดคืออย่างที่เรารู้กันไปแล้วว่าปีนี้เนี่ยโค้ชอ๊อด comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้มีการตั้งเป้าหมายไว้สูงเลยทีเดียว คือติด top สิบ ของโลก แล้วก็จะพาทีมไทยไปสู่โอลิมปิกให้ได้ครับ ในโอลิมปิกครั้งหน้าจะจัดที่ลอสแอนเจลิสนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาครับ ในปี สองพันยี่สิบแปด ล่าสุดนี้คือเรียกตัวดาวรุ่งวอลเลย์บอลไทยนะฮะมาเข้าสู่ทีมชาติครับ แล้วก็กำลังปั้นเพื่อที่จะทดแทนรุ่นพี่นะฮะในตอนนี้คือเรียกหลายคนเลยทีเดียวครับ เด็กสูง คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงน้องเอมม่าครับ คนนี้เลย โอ้โห ดูฮะ อายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คือสูงมาก และน้องก็เป็นลูกครึ่งด้วยนะฮะ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันไนจีเรียครับ แล้วก็น้องเนี่ยเล่นในตำแหน่งปีหลังนะครับ แต่ว่าเล่นหัวเสาได้ด้วย ที่สำคัญนี่คือน้องถนัดซ้ายครับ โอ้โห นี่ก็เป็นข้อดีของน้องนะฮะสำหรับน้องเอมม่าคือถนัดซ้าย คู่แข่งเนี่ยก็จะจับทางยากพอตอนที่น้องจะตีนะครับ แต่แค่น้องต้องเพิ่ม speed บอลให้เร็วขึ้นนะฮะ ถึงจะมีประสิทธิภาพขึ้นครับ แต่ว่าจุดบอดของน้องตอนนี้ก็คือไม่ค่อยคล่องตัวครับ ทรงคล้ายๆกับน้องปายเลยฮะ ไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนกัน แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีข้อดีก็คือสูงนะฮะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้โค้ชอ๊อดคือกำลังปั้นแล้วก็ติวเข้มและซ้อมหนักมากๆเลยนะครับให้กับน้องเอมม่ากับน้องปายครับ ในอนาคตทีมชาติไทยเราเนี่ยเราก็จะได้เห็นสองคนนี้ไขว้กันนะครับในตำแหน่งหัวเสาในสนามทีมชาติครับ
ปีหลัง
คือถ้าผู้เล่นไทยเราสูงแบบนี้เนี่ย
ก็
จะได้เปรียบหน่อยนะครับ บล็อกก็จะสูงแล้วก็น่ากลัวขึ้น และที่สำคัญนี่คือจะสูสีกับทีมอื่นนะฮะ นี่ครับแคมป์ล่าสุดฝึกซ้อมกันคึกคักเลยทีเดียวสำหรับโค้ชอ๊อดในตอนนี้ครับ นี่เลยกำลังปั้นด้วยตัวเองเลยทีเดียวครับ สุดยอด ในขณะที่สาวไทยเราไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับ โค้ชอ๊อดเนี่ยถือโอกาสนี้ครับในการเรียกตัวดาวรุ่งมาติวมาปั้นซะเลยฮะ โอ้โห สุดยอด นี่น้องเอมม่ากำลังฝึกบล็อกอยู่ครับ ตัวสูงเนาะก็จะต้องเน้นในเรื่องเกมบล็อกครับ ล่าสุดน้องสองคนเนี่ยน้องปายกับน้องเอมม่าก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะครับ โดยน้องก็ได้บอกซ้อมกับโค้ชอ๊อดเนี่ยโหดมาก
ว่า
แล้วก็เล่นหนัก โอ้โห เอ็นดูมากๆเลยนะครับ เชื่อว่าสักวันเนี่ยน้องก็จะต้องดีขึ้นแล้วก็ขึ้นมาแท่นทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนครับ นี่เลยครับที่ทีมชาติไทยเราตามหาทั้งสูง แล้วก็เล่นวอลเลย์บอลนะครับ สุดยอด เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์ของน้องเอมม่ากันหน่อยนะครับ มาดูกันว่าฟอร์มน้องจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ